รักและก้าวไปด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้อง เราจะรักและก้าวไปด้วยกันถ้อยคำของพระเจ้า มาถึงเราในเช้าวันนี้ว่าให้เรารักและก้าวด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงนำเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันให้มีความรักและมีชีวิตที่ ร่วมใจกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและรักพระเจ้าได้สิ้นสุดใจของเราและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราขอบพระคุณพระองค์ขอเช้าวันนี้ขอพระวจนะคำของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเรานำพาในชีวิตของเราและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราที่จะเกิดผล30เท่า60เท่าและ100เท่าในชีวิตของเราอธิษฐานขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระวจนะคำของพระเจ้าพูดในยอห์นบทที่13ข้อที่34ถึง35เป็นคำที่พระเยซูได้บอกกับสาวกของพระองค์ให้เราอ่านด้วยกันไหมครับผมอ่านหนึ่งข้อพี่น้องอ่านหนึ่งข้อนะครับเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านทั้งหลาย ท่านจงรักกันและกัน ด้วยอย่างนั้นเราจะอ่านข้อที่35อีกครั้งด้วยกันนะครับเสียงดังๆนะครับ1 2 3ถ้าท่านรักซึ่งกันและ รักกัน ดังนั้นแหละทุกคนก็รู้ว่า ท่านเป็นสาวกของเรา ทำไมพี่น้องทำไมพระเจ้าต้องเรียกร้องให้เรารักซึ่งกันและกัน บัญญัติใหม่ที่พระเยซูได้ บอกกับสาวกก็คือหนึ่งคือรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า สุดกำลังสุดความคิด เรารักพระเจ้า อย่างที่สองที่มันยากยิ่งกว่าเพราะเรารักพระเจ้าที่เราไม่เห็นเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นตัวบุคคล เราอาจจะรักได้สุดๆนะฮะแต่รักต่อไปคือรัก เพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เพื่อนบ้านคือใครครับที่ไม่ใช่ตัวเราเอง ที่ไม่ใช่ตัวเราอาจจะเป็นครอบครัวเราเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านเราจริงๆบางคนบอกว่าคิดในใจบอกว่าผม ก็รักเพื่อนบ้าน แต่รักแทนที่จะเป็นรอเรือกลายเป็นลอลิง มีต้นมะม่วงเพื่อนบ้านมันข้ามมาที่บ้านเรา เราก็ตัดมะม่วง ลักของเพื่อนบ้าน ลักนี่ลักขโมยนะไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่ แต่สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เรารักก็คือรอลิงเฮ้ยไม่ใช่รอเรือพี่น้องไม่แก้ผมเลยเนี่ย รอเรือ รัก เพื่อนบ้านและรักซึ่งกันและกัน บัญญัติใหม่ที่พระเจ้าให้กับเราคือเรารักซึ่งกันและกัน คำถามก็คือว่า เราสามารถ รักซึ่งกันและกันได้ไหม ได้ เห็นไหมครับพี่น้องเรารักซึ่งกันและกันหลายครั้งอาจจะ คนบางคนอาจจะไม่น่ารักในชีวิตของเรา บางคนอาจจะทำให้เราเจ็บปวดบางคนอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อใจ แต่ เราจะไม่ดำเนินตามอารมณ์และความรู้สึก แต่เราจะดำเนินตามพระวจนะคำของพระเจ้าเห็นไหมครับพี่น้อง พระเจ้าปรารถนาให้เราที่จะรักซึ่งกันและกัน เมื่อเรารักซึ่งกันและกันนั้น มีผลยังไง เมื่อเรารักซึ่งกันและกันเราจะร่วมใจกัน พระพรอย่างหนึ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้ ผู้เชื่อหรือว่าสาวกของพระองค์ ที่จะเพิ่มพูน ที่จะ ขยายแผ่นดินของพระเจ้าเขาต้องทำอย่างหนึ่งก็คือ รักซึ่งกันและกัน คนที่รักกันเป็นคนยังไงครับพี่น้อง คนที่รักกันจะห่วงใย คนที่รักกันจะยิ่งเราเป็นคริสเตียนจะอธิษฐานเผื่อ คนที่รักกันจะ มีหัวใจที่ พะวักพะวงซึ่งกันและกัน เมื่อกี้บอกว่าถ้าไปคนเดียวเราไม่สนใจใครไปละ อาจจะไปได้เร็ว แต่เมื่อเราท้อใจเราก็อยู่คนเดียวอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้อง แต่พระเจ้าไม่อยากให้เราที่จะไปคนเดียว นะ ไปคนเดียวท้อใจคนเดียวหยุดคนเดียวหายคนเดียว แต่พระเจ้าอยากให้เราที่จะไปด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้อง ไปด้วยกันด้วยความรัก นั้นพระวจนะคำของพระเจ้าที่ย้ำเตือนและบอกกับพี่น้องในเช้าวันนี้ว่า ให้เรารักซึ่งกันและกัน และพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันดังนี้แหละ ทุกคน ก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา คนที่รัก พระเจ้าแล้วรักซึ่งกันและกัน และคนทั้งหลายจะเห็นถึงพระเจ้าในความรัก ต่อชีวิตของเราที่เรารักซึ่งกันและกันเอเมนไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นบางคนบอกว่ารักพระเจ้าแต่เราไม่รักซึ่งกันและกันเกลียดซึ่งกันและกันหรือว่า ไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นไปได้ไหม เพราะบางคนที่ไม่ได้รักซึ่งกันและกันก็จะนินทา ว่าร้ายแก่กันและกัน ฉะนั้น คนที่รักกันคนที่ความรักของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเราจะเป็นคนที่ สำแดงความรักและอบอุ่น และผมเห็นว่าคริสตจักร Thailanna เริ่ม และเห็นสิ่งเหล่านี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นในความรักที่มีต่อพระเจ้าและความรักที่มีต่อซึ่งกันและกัน บางคนบอกว่าคริสตจักรไทยนาเราไม่มีก๊ก <laughs> บางทีเราก็ดูหนังเรื่องสามก๊กบ่อยๆเนาะ <laughs> มันมีหลายก๊กหลายหมู่หลายเหล่า ท่านี้เรามีก๊กเดียวเอเมนไหมพี่น้อง ก๊กเดียวคือก๊กพระเยซู เอเมนไหมครับ ก๊กเดียวไม่มีสามก๊ก <laughs> ไม่มีหลายก๊กหลายหมู่หลายเหล่า <laughs> เรามีทหารเดียวคือทหารของพระเยซู และขอบคุณพระเจ้าและสิ่งต่างๆปีใหม่นี้ให้เรามีความรัก ทวีมากยิ่งขึ้น ปีเก่าไม่ได้รักก็ปล่อยให้มันปีเก่าไปอันนี้ปีใหม่ ทำใหม่ และ ดำเนินชีวิตใหม่และบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยใหม่ ในพระเจ้า ปีเก่าเราอาจจะไม่รัก 100% อาจจะ 50-50 ปีใหม่นี้ให้เราที่จะรักแบบ 100% เอเมนไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นในที่นี่ใครไม่ต้องการความรักบ้างครับ ผมก็ไม่ยกมือ <laughs> ทุกคนต้องการความรักที่มาจากพระเจ้าด้วยและความรักที่มาต่อซึ่งกันและกัน ยิ่งบางคนที่ไม่สบายต้องการการหนุนใจต้องการความรักและความห่วงใย และการอธิษฐานเผื่อ ฉะนั้นผมอยากหนุนใจและบอกพี่น้องว่า ให้เรามีความรักมากยิ่งขึ้นถ้าเรามีความรักมากยิ่งขึ้น คนทั้งหลายจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา คนอื่นไม่รักไม่เป็นไรแต่เรา เริ่มรักก่อนเอเมนไหมครับพี่น้องเราเริ่มรักก่อน ไม่ได้เริ่มไม่ใช่บอกคนอื่นต้องรักก่อนอันนี้เป็นรักแบบมีเงื่อนไข แต่รักที่ไม่มีเงื่อนไขคือถึงแม้คนอื่นไม่รัก แต่เรายังรักและหวังดีกับเขาเอเมนไหมครับพระเจ้าของเราก็เป็นเช่นนั้น พระเจ้าของเรารักเราถึงขนาดให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซู มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปในชีวิตของเรา ความจริง เราเองต่างหากที่ต้องตายบนไม้กางเขน ที่ต้องถูกตอกและตรึงบนนั้น แต่ด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้า จึงให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ จ่ายค่าจ้างแห่งความบาปในชีวิตของเรา ที่ผ่านมาพี่น้อง เรามีเคาน์ดาวน์นะ เคาน์ดาวน์ไม่ต้องบอกว่าอาหารขนาดไหน อาหารเหลือนะครับอาหารสุดยอดเลยนะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันถวายนะครับไม่ได้ขอจากโบสถ์เลยนะครับต่างคนต่างถวายมีภาระใจช่วยกัน และขอบคุณพระเจ้าที่ เมื่อเรามีเคาน์ดาวน์ ใช้เวลานมัสการและอธิษฐานบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า มีสองคน มาจากที่ไหนไม่รู้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มา เป็นวัยรุ่น แล้วมาพร้อมกับน้องคนหนึ่งนะผมนึกมาด้วยกันแต่สองคนที่มาผมมาร่วมด้วยได้ไหมบอกได้ครับ ผมเป็นคริสเตียนเคยอยู่โรงเรียนที่อยู่ในโรงเรียนคริสต์และเพื่อนผมเป็นคริสเตียนเคยไปโบสถ์และหา โบสถ์ที่อยากมานมัสการและอธิษฐาน ใน คืนเขาดาวนั้น เขามาสองคนช่วงเวลาเราอธิษฐานพอดี หลังจากนั้นก็ได้คุยกับเขาแล้วผมก็ได้เป็นพยานว่า พระเจ้ารักเราพระเจ้าเรียกเขา และ หนุนใจเขาว่าให้แสวงหาพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เขามาร่วมกับเราและเราได้ใช้เวลา อธิษฐาน และคุยกับเขาหนุนใจเขาในทางของพระเจ้า เขาเห็นเราอธิษฐานเขาก็กล้ากลัวๆอยู่ข้างนอกนะ แล้วมีน้องคนหนึ่งก็มาร่วมแล้วเขาเลยเดินตามมานะก็ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเรามีความรัก คนก็อยากเข้ามา แต่ถ้ามีความเกลียดความขัดแย้ง คนไม่เข้ามาพี่น้อง ใช่ไหมครับพี่น้องเราอยากอยู่ที่ที่มีความขัดแย้งหรือว่าอยากอยู่ที่ที่มีความรัก ความขัดแย้ง ไม่มีสันติสุข แต่ความรัก มีสันติสุขเอเมนไหมครับพี่น้องมีความอบอุ่น ฉะนั้นบางคนบอกว่า สุภาษิตไทยบอกว่า กิน เนื้อในที่ขัดแย้งกินผักในที่ที่มีความรักดีกว่ากินเนื้อในที่ที่มีความขัดแย้ง โกรธเกลียดกันถึงแม้อาหารดีแต่ไม่อร่อย แต่มีผัก แต่มีความรัก ก็สามารถมีความสุขได้เห็นไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นให้เรารักปีต่อไปนี้ให้เรารักและเดินไปด้วยกันในการรับใช้พระเจ้า ตามของประทานที่เรามีที่พระเจ้าได้ทรงให้นิมิต ก็คือว่าเพิ่มพูนเกิดผลและเป็นพรไปสู่ผู้อื่น ในพระคำของพระเจ้าต่อไปนะครับ ได้บอกว่า ขยับต่อไปใน1ยอห์นบทที่3ข้อที่18บอกว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูด และด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง เอเมน ด้วยการกระทำและด้วยความจริง บางคนก็บอกว่ารักนะแต่ไม่แสดงออก วัยรุ่นชอบใช้ รักนะแต่ไม่แสดงออก รู้ไหมครับว่าเขารัก แต่พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าคนที่รักเนี่ยจะมีอะไรแสดงออกเป็นการกระทำ บางคนอาจจะเขินที่จะพูดความรักแต่เขาทำ รักพระเจ้าเขาทำ นะถึงแม้ว่ามีคนชมหรือไม่มีคนชมเขายังรับใช้พระเจ้า อันด้วยความรัก ฉะนั้นพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่ารักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง บางคนบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่บางคนบอกว่า พูดความจริงก็อาจจะทำให้ตายได้ ในคนโลกแต่เราซึ่งเป็นคริสเตียนที่ รับใช้พระเจ้าเรารักกันด้วยความจริง ฉะนั้นพระวจนะคำของพระเจ้าว่าผู้ที่จะนมัสการพระเจ้าต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณ และความจริง ความจริงในพระคำของพระเจ้านะครับ ในพระคำของพระเจ้าต่อไปในโรมบทที่12ข้อที่9บอกว่าให้เราอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ขอให้ ความรักมาจากใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดีเอเมน ขอให้เรารัก ขอให้ความรักมาจากใจจริง คนที่จริงใจ เราสามารถสัมผัสได้ ไม่ใช่ปากหวานอย่างเดียวพี่น้องแต่จริงใจ การกระทำจริงใจคำพูดจริงใจถึงแม้บางครั้งอาจจะปากไม่หวานนะแต่เขาจริงใจ คนที่จริงใจเนี่ย เราสัมผัสได้ ฉะนั้นคนที่ชมเราแบบจริงๆเนี่ยเราสัมผัสได้เห็นไหมฮะบางคนว่าสวยให้เรารับว่าสวยจริงๆนะ สวยเขาชมจริงๆนะบางคนบอกหล่อเขาหล่อจริงๆนะครับให้เรารับ ด้วยความจริง และพระคำของเจ้าบอกว่าจงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วจงยึดมั่นในสิ่งที่ดี เอเมน ยึดมั่นในสิ่งที่ดีต่อไปครับพระวจนะคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่3ข้อที่17บอกว่า ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่าน โดยความเชื่อ ให้ท่านได้หยั่งรากและมั่นคงอยู่ในความรัก พี่น้องครับ พี่น้องรักลูกพี่น้องไหม รักใช่ไหมครับ และลูกพี่น้องเนี่ย บางทีเราเด็กก็น่ารักใช่ไหม เพราะเรารักเขาเป็นลูกของเราเรารักเขาบางครั้งเขาทำดีกับเรา บางครั้งเขาทำไม่ดีกับเราเรารักไหม รัก ฉะนั้นความรักนั้นมันไม่มีเงื่อนไข ความรักนั้น เป็นความรักที่มาจากพระเจ้ายิ่งเป็นความรักที่มาจากพระเจ้า เป็นความรักที่ ไม่มีเงื่อนไข ฉะนั้นถ้ามีเงื่อนไขเราไม่ได้ความรอด ผ่านทางพระเยซูพระองค์ทรงเป็นความรัก พระเยซูเป็นความรักที่มาจากพระเจ้าในชีวิตของเรา ฉะนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าให้พระคริสต์ประทับในใจ ของท่านด้วยความเชื่อ ตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าประทับในใจของเราโดยความเชื่อเชื่อในพระองค์ และให้ท่านหยั่งราก หยั่งรากเหมือนต้นไม้ที่มันหยั่งรากลึกยิ่งต้นไม้โตก็ต้องยิ่งหยั่งรากลึก หยั่งรากตั้งมั่นคงอยู่ในความรัก ของพระเจ้า ตั้งมั่นคงอยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้าเพราะพระเยซูเป็นพระวาทะ พระวาทะก็คือพระคำของพระเจ้า ให้เราหยั่งรากลึกในพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยความรัก ยิ่งเรารักพระเจ้าเราต้องรักพระวจนะคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น แสวงหาพระเจ้าในการ เฝ้าเดี่ยวและอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าทุกๆวัน อันนี้เป็นการหยั่งรากลึกในพระคำของพระเจ้า หลายคนไม่ได้ หยั่งรากลึกในไม่ใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวไม่ได้หยั่งรากลึกในพระวจนะคำของพระเจ้า ราก มันอ่อน เมื่อมีปัญหามันคอยจะล้มอย่างเดียวเลยเพราะไม่ได้มั่นคงในพระวจนะคำของพระเจ้า แต่มั่นคงในอารมณ์ของเราแต่ปีใหม่นี้พี่น้องให้เรามีมั่นคงในความรักของพระเจ้าอย่างรากลึกในพระวจนะคำของพระเจ้าทุกๆวัน ปีใหม่นี้ผมก็ตั้งใจที่อ่านพระวจนะคำของพระเจ้ามากกว่าเดิม ตั้งใจที่จะศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้ามากกว่าเดิม เชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะ สร้างชีวิตของเราใหม่ขึ้น ให้เราเติบโตขึ้นเมื่อเราหยั่งรากลึกในพระเจ้า เราจะเกิดผลในทางของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องฉะนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าย้ำเตือนในชีวิตของเราคนที่มีความเชื่อจะหยั่งรากลึกในพระเจ้าต่อไปนะครับ ต่อไปครับ ก้าวด้วยความเชื่อที่มาจากพระเจ้า ก้าวแรกนั้นคือก้าวด้วยความรัก และก้าวต่อไปก็คือ ก้าวด้วยความเชื่อ พี่น้องครับบางคนบอกเริ่มต้นด้วยความเชื่อ สุดท้ายด้วยความเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า แต่บางหลายครั้งน่าเสียดาย บางคนเริ่มต้นด้วยความเชื่อในพระเจ้าแต่เมื่อดำเนินชีวิตไม่ได้หยั่งรากลึกในพระเจ้า สุดท้ายด้วยความไม่เชื่อ ปฏิเสธพระเจ้า ไม่เอาพระเจ้า มี พี่น้องแต่ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องที่นี่และทุกท่านในที่นี่ว่าเริ่มต้นด้วยความเชื่อ สุดท้ายด้วยความเชื่อเอเมนไหมครับพี่น้อง เราต้องหยั่งรากลึกในพระเจ้าด้วยความเชื่อดำเนินชีวิตก้าวด้วยความเชื่อทุกวัน ถึงแม้ว่าในโลกนี้โควิดจะมาอีกระลอกหนึ่ง แต่เรามีความเชื่อในพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง พระเจ้าจะอวยพรในชีวิตของเราพี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหมครับ ทำไมเงียบจังเอเมนคนเดียว <laughs> พี่น้องเชื่อว่าพระเจ้าจะนำพาในชีวิตของพี่น้องไหมครับ เอเมน เราไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในโลกนี้ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองของเราตามพระวจนะคำของพระเจ้าเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วมันจะเกิดผล ในชีวิตของเรา หลายคนพี่น้อง บางคนค้าขายใช่ไหม บางคนรู้สึกว่า มันมีผลกระทบ แต่ผมมองย้อนผมมองคิดไปว่าคนที่ค้าขายเนี่ย แทบจะไม่มีผลกระทบ เพราะอะไรรู้ป่ะครับเพราะทุกวันเราก็ต้องกินข้าวใช่ไหม มันเป็นสิ่งที่จำเป็น มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกิน และจำเป็น และเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพร เราขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าอวยพรผ่านทางสมาชิกหลายคนในที่นี่ก็เขามีอาชีพค้าขาย และพระเจ้าอวยพรที่วิถีใหม่ช่องทางใหม่ในการค้าขาย เอเมนไหมครับพี่น้อง เราก็ต้องปรับเปลี่ยนในการค้าขายของเรา ชีวิตของเราเหมือนกันพี่น้องชีวิตนี่ดำเนินในทางของพระเจ้าเมื่อโลกมันเปลี่ยนสถานการณ์รอบข้างมันเปลี่ยน แต่เราอย่างรากลึกในพระเจ้าพระเจ้าจะให้ ความคิดใหม่ มุมมองใหม่ในการดำเนินชีวิต โดยที่เราไม่ได้ คิด หรือว่า คาดหวังตามสิ่งที่คนข้างนอกพูด แต่เรายึดมั่นด้วยความเชื่อมั่นในพระวจนะคำของพระเจ้า ดังนั้น ในพระวจนะคำของพระเจ้าความเชื่อนั้น ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ สิ่งที่ยังไม่เห็นแต่มีจริง ดังนั้นคนที่มีความเชื่อนั้นเป็นคนที่ มั่นคง ถึงแม้ว่า เรายังไม่เห็นว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดแต่เราเชื่อว่า มันสามารถผ่านไปได้ เราดูในพระวจนะคำของพระเจ้าต่อไปนะครับในฮีบรูบทที่11ข้อที่29บอกว่าโดยความเชื่อพวกอิสราเอลจึงเดินข้าม ทะเลแดงเหมือนกับเดินบนดินแห้งแต่เมื่อพวกอียิปต์ ลงเดินข้ามดูบ้างก็จมน้ำตายกันหมด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะชนชาติอิสราเอลพระเจ้านำเขาออกจากอียิปต์เข้าสู่แผ่นดินในพันธสัญญา ก่อนที่จะเข้าแผ่นดินในพันธสัญญานั้นต้องเดินผ่าน ถิ่นทุรกันดาร และเมื่อพระเจ้านำให้โมเสสนำชนชาติของพระเจ้านั้น มีปัญหาเกิดขึ้น ข้างหน้าเป็น อะไรครับทะเลแดง ข้างหลังเป็นกองทัพฟาโรห์ที่จะ ไม่ยอมปล่อยให้ชนชาติ ของพระเจ้าข้ามไปได้ พี่น้องครับถ้าเราเป็นอยู่ในขบวนของโมเสส เราจะคิดยังไงครับ บางคนบอกว่า ตายแน่ ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ตายแน่เหมือนคำพูดเรานะครับคำพูดของเรามีสิทธิอำนาจนะครับบางคนบอกตายแน่ แต่โมเสส ฟัง ประชาชนของพระเจ้าไหมครับ ฟังใครครับ ฟังพระเจ้า อธิษฐานพึ่งพาในพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าให้ เอาไม้เท้าไปจุ่ม ที่ ทะเลแดงและเมื่อจุ่มขึ้น น้ำ พุ่งขึ้น เป็นแผ่นดินแห้งให้ชนชาติของพระเจ้า เดินข้ามไปได้ เมื่อเดินข้ามไปได้สุดท้าย ทหารของ อียิปต์ที่ไล่ตามมา ก็เดินข้ามและคนสุดท้ายของ ชนชาติอิสราเอลขึ้นน้ำก็ฮุบ ลดลบ ของทหารตายหมดแต่คนของพระเจ้ารอดเอเมนไหมครับพี่น้อง ทำไมเขาถึงรอด เพราะพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องในโควิดนี้เราก็รอดได้เพราะ พระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ไม่ว่าสถานการณ์เราข้างหลังจะเป็นปัญหาข้างหน้าจะเป็นปัญหาข้างๆจะเป็นปัญหาแต่เราไว้วางใจในพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้สร้างฟ้าและสวรรค์และแผ่นดินโลกและเป็นพระเจ้าเหนือทุกสิ่ง ขอบคุณพระเจ้าที่ เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เรามีพระเจ้าเราจะกลัวสิ่งใดพี่น้อง เรามีพระเจ้าเราจะกลัวสิ่งใด แต่นอกจากใจเราไม่มีพระเจ้าเราจะวิตกกังวล เราคิดว่าพระเจ้าไม่ช่วยเหลือแล้วพระเจ้าไกลห่างแล้ว แต่ผมอยากบอกพี่น้องในปีใหม่นี้ว่า พระเจ้ารักเรา และพระเจ้าอยู่กับเรา ไม่ว่าปัญหาในชีวิตของเราจะเป็นหนักหนาขนาดไหนก็ตาม พระเจ้ายังห่วงใยในชีวิตของเรา มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก บอกว่าเขาเรื่องเล่าเขาบอกว่าเขาเดินกับพระเจ้าสองเห็นรอยเท้า มี สี่รอยเท้าพระเจ้าเดินไปด้วย ริมชายหาด แต่เมื่อวันหนึ่ง เขาตกใจ ทำไมมันเหลือ2 รอยเท้า พระเจ้าไม่เดินด้วยหรือเปล่า แต่ เมื่อ เห็นภาพนั้นก็คือว่า พระเจ้าได้อุ้มเขาและรอยเท้าที่เขาเห็นนั้น เป็นรอยเท้าของพระเจ้า ฉะนั้นผมอยากบอกพี่น้องและ ในพระวจนะคำของพระเจ้าและย้ำเตือนพี่น้องว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้าจะช่วยเหลือเราไม่ว่าปัญหาของเราเป็นยังไง ยิ่งมีปัญหามากก็ต้องยิ่งเข้าหาพระเจ้าอย่างรากลึกในพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องในใกล้จะเสร็จนะครับในตอนท้าย ใน1เปโตรบทที่5ข้อที่9บอกว่า อ่านด้วยกันครับ1 2 3จงต่อตาม มั่นคง ด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ โดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ยาก ลำบากอย่างเดียวกัน เอเมน ไม่ใช่เราทุกข์คนเดียวพี่น้อง บางคนคริสเตียนบอกว่าปัญหาเราเผชิญอยู่คนเดียว คนอื่นเขาก็ทุกข์ บางคนนี่ทุกข์มากยิ่งกว่าเราอีกเอเมนไหมครับพี่น้องเราสามารถที่จะ สรรเสริญพระเจ้าได้รับใช้พระเจ้าได้ และ พี่น้องครับถึงแม้ว่าเราจะมีเงินมาก อย่างมากมายแต่ถ้าเรายังนอนอยู่นั่น เงินมากมายก็สามารถ ไม่สบายนอนอยู่ตรงนั้นเงินมากมายก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้ยังดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าได้ยังรับใช้พระเจ้าได้ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น เรามั่นใจเลยว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราเอเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้า พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงอยู่เสมอ ให้เรายึดมั่นในพระสัญญาเหมือนชนชาติอิสราเอลที่ยึดมั่น ในพระสัญญาของพระเจ้าในสุดท้ายชนชาติอิสราเอลก็ได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้า ก็อยากหนุนใจพี่น้อง ในเช้าวันนี้และบอกพี่น้องว่าให้เรามีความรักต่อพระเจ้าและรักต่อซึ่งกันและกัน และก้าวไปด้วยกันในการรับใช้พระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ พระวจนะคำของพระเจ้ามาถึงในชีวิตของเราทั้งหลายที่เราจะมีความรัก ในพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และก้าวด้วยความรักและก้าวด้วยความเชื่อมั่นในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำพาในชีวิตในปีใหม่นี้ที่เราจะเห็นถึงการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเห็นถึงการอัศจรรย์ที่มาจากพระองค์เห็นถึงฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าในชีวิตของเราขอพระเจ้าได้ทรงเลือกและเรียกเราทั้งหลาย ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านทางพระบุตรและพระบุตรได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของเราเราขอยึดมั่นพระองค์ในความเชื่อและอย่างรากลึกในความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตของเราอยู่เป็นนิจเราขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน